สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Bike Nice shop นะครับ วันนี้ก็มีหนึ่งคันนะครับมานำเสนอนะครับผมก็คือ Kawasaki ninja 400 นะครับ รถคันนี้เป็นปี 2019 เลยนะครับ รถมือเดียวนะครับผม ของแต่งนิดหน่อยครับ ของแต่งนิดหน่อยครับเรามาดูรอบคันกันก่อนนะครับผม คันนี้เนี่ยผมต่อพรบภาษีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองเลยนะครับผม คันนี้มาพร้อมกับ book service แล้วก็ กุญแจ 2 ดอกนะครับ ครบครับผม คันนี้ก็เดิมๆทั้งคันเหมือนออกจากศูนย์เลยนะครับ คันนี้นี่เป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับ มีกุญแจ keyless มาให้ 1 อัน แล้วก็มีกุญแจ เปิดเบาะเปิดถังน้ำมันมาให้อีก 1 อันนะครับผมเรามาดูฝั่งนี้นะครับ ยางก็ยังเหลือเยอะนะครับผมดูยางโซ่สเตอร์ครับ เหลือเยอะอยู่นะครับผม ยังสวยๆอยู่ฮะ สวยใสๆนะครับ รถไม่ล้มไม่ชนนะครับดูเครื่องฝั่งนี้ครับผม ดูฮะ โอ้โห ยังสวยๆนะครับผม ใหม่กิ๊บเลยฮะ ครับผม เบาะก็สวยนะครับ เบาะสวยนะครับผม ชุดสีก็ไม่มีรอยนะครับ ไม่ล้มไม่ชน อาจจะมีรอยขนแมวนิดหน่อยนะครับผม ตามการใช้งานครับ รถคันนี้เนี่ยวิ่งมาอยู่ประมาณ 13,000 กว่ากิโลนะครับผมเรามาดูครับ ไฟหน้าอะไรก็สวยนะครับ ยาง หน้าก็ยังเหลือเยอะนะครับผม โอเคครับ โดยรวมก็ถือว่า สมบูรณ์ครับ สวยครับ เครื่องดีมากนะครับผม เรามาดูฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ครับ จานดิสจานเบรกอะไรก็ยังสวยนะครับ ดูครับ คันนี้ก็มีกันล้มนะครับ ใส่กันล้มมาให้นะครับผมเครื่องฝั่งนี้ดูเครื่องฝั่งนี้ครับ ท่ออะไรก็ยังสวยนะครับ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับผม ตามอายุของรถนะครับ1ปีนะครับไมล์ 13,000 กว่ากิโลนะครับผม โอเคนะครับผม คันนี้ก็มาพร้อมกับเนี่ยครับ กุญแจ2ดอกนะครับ แล้วก็มี keyless นะครับผม กุญแจ keyless อีก1อันนะครับ ถังเนี่ยไม่มีรอยนะครับ ไม่บุบไม่มีรอย ไม่ล้มไม่ชนนะครับผม โอเคนะครับ เป็น keyless เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้คราวนี้เรามาดู ระบบไฟนะครับผม คันนี้วิ่งมาอยู่13,295 กิโลนะครับ อาจจะมีขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับผมก็ ไว้ใช้งานว่างนิดหน่อยครับ ขับไปเซเว่นอะไรประมาณนี้นะครับผมดูตัวเต็มฮะ เต็มๆนะครับผม โอเค สภาพโดยรวมก็ยังสวยนะครับ โอ้ราคาต่างจากมือหนึ่งเยอะนะครับ มือหนึ่งก็ประมาณ 200,000 นะครับโหถูกกว่ามือหนึ่งประมาณ 70,000 นะครับผม 70,000 นะครับเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม โห สตาร์ททีเดียวอยู่เลยนะครับ โอ้สวยสวยมากนะครับผมสวยมากนะครับ นะฮะเต็มคันนะครับผม ก็คันนี้ก็เดิมๆครับต้องบอกว่าเดิมทั้งคันนะครับผมไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับผมเครื่องสวยๆสภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม โอเคนะฮะ เรามาดับเครื่องกันก่อนนะครับผม โอเคครับ คันนี้เนี่ย ผมต่อพรบภาษีปี 64 นะครับต่อให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยน น้ำมันเครื่องไส้กรองสังเคราะห์แท้ให้เรียบร้อยนะครับผมใครสนใจจะสดหรือจะผ่อนก็มาคุยกันได้นะครับ สดก็ลดได้เยอะครับสดลดได้เยอะครับมาดูรถแล้วคุยกันราคากันได้นะครับผมสำหรับคนอยากผ่อนนะครับคันนี้เนี่ย ไปในช็อปมีโปรโมชั่นนะครับก็คือฟรีค่าจัดนะครับฟรีค่าโอนนะครับฟรีพรบภาษีฟรีน้ำมันเครื่องไส้กรองนะครับแล้วก็ฟรีค่าขนส่งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมส่งให้ถึงบ้านฟรีเลยนะครับหรือต่างจังหวัดเนี่ย มัดจำมา 10,000 บาทนะครับแล้วก็รถถึงหน้าบ้านแล้วจ่ายส่วนที่เหลือครับผม โอเคครับ ไปในช็อปก็ขอฝากไว้อีก1คันนะครับผม ก็เป็น Kawasaki Ninja 400 นะครับปี 2019 นะครับสภาพสวยๆนะครับผม โอเคครับ ก็ขอฝากไว้อีก1คันแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ